นี่ครับนานๆ จัดมาแต่เช้าแล้วรอแต่เช้าแล้ว
สีชมพู
<laughs> เซตเออสีชมพูครับ <laughs> รอแต่เช้าแล้ว วันนี้อากาศครึ้มๆครับ ต้องลองดูว่าปลาจะกัดหรือเปล่า
แอร์ครับ สบายดีไหม
เรือแรงเรือแรง
แล้วไม้มึงไม่เอาไม้แผ่นนี้ไปปูนั่งอ่ะ แผ่นนี้ไปปูขวางข้างหลังเลยแล้วนั่งขับง่าย
โอ้เดี๋ยวก็นั่ง3 คนก็พอดีแหละไปเรื่อย
<laughs>
อ้าวลง
มาแล้วราชเรือมาเกย
โอ้ยกเครื่องจากเราเนื้อคนเดียวยก
โอ้โหเครื่องหนักนะน่ะยกไงไหวเนี่ย
เนี่ยมันเข้าท้ายนิดนึง คอกเลยนะคอก
ไปเลย
ดูข้อหมูด้วยนะ
อ้าวนี่ลงเรือบางพรมครับ วันนี้นั่นเป็นไฟครับ
ไปเอาของบ้านดีว่ะ
นานๆเจ้าถิ่นครับไฟครับ
มา
ไหน
ลองมา โอ้ ย้ายแบบนี้ว่ะ
คลองบางพรมครับวันนี้ลงเรือเลยครับ เรือไม้ครับเรือลำใหญ่เลยครับ ลุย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  ตามล่าหาชะโดคลองบางพรมครับวันนี้ อ๋อ เนี่ย
ถึงหน้าถึงหน้า
เข้าไปถึงข้างในเลยเหรอ
เขากัดไม่โดนเนี่ยตัวไงทั้งที่
โดนซ้ำเลยใช่ไหม สมหน้าสวยมาก
โอ้ย ไม่โดนใช่ไหม ไม่โดนใช่ไหม
กะแล้วซุ้มนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ใส่ป๊อก ใส่ป๊อกเลย
ว่าแล้วต้องมีคนวัดมืดตรงนี้
เล็กๆสะบัดหลุดหมดอะ ขัดไซส์
ไม่ได้สวัสดิ์ตั้งใจจะเอาเลยเมื่อกี้
<laughs> หาเอ้ยดูอีก ว่ะโดดเลย
โอ้ 2 วันแล้วเนี่ย ไปบางมันก็ตี โดนแต่เสาปูน
<laughs> แม่นเสาไอ้เป่งเลย
เดี๋ยว เนี่ยถุงขี้เหล็กถุงขี้เหล็ก
น่ามีตัวทรงขี้เหล็ก
มีคนน้อยแต่พอเนี้ยคุ้มเยอะแต่ว่า สวย อม
เอาหุ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยขาดไหมอ่ะขาดไหม
อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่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 
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ เอ้ย
มาแล้วครับ
มาแล้วหนึ่งแต้ม ลายพร้อย ลายพร้อยมาเลย
ออกไหมล่ะ ออกดิ
ลายพร้อยมาเลยเดี๋ยวมึงเช็คสายด้วยเมื่อกี้ขูดเสามาเลยนั่นน่ะ
ออกไปดิ
เฮ้ยตัวนี้ปากแปลกๆเว้ยเหมือนปากหน้าหายว่ะ
เออ
โอ้ย
ปากหน้าหาย
นะปากหน้าหายนะปากแปลก
เหมือนจะโดนเบ็ดหรือว่าโดนอะไรเพราะมันมีพวกปากก็มี
ๆใช่ ใช่
เรียบร้อย
เรียบร้อยมาแล้วหนึ่งแต้มครับ
รอดไปแล้วหนึ่งตัวเนี้ย
นี่ต้อง ขอบคุณนานนท์นันนะครับวันนี้พามาหล่อครับ
เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อยนี่ ตัวนี้น่าจะเกือบ3
เป็นไง เป็นไง
2 ไปปลาย
นี่เขาเรียกคนไม่วัดวืด
2 ไปปลาย
นี่เขาเรียกคนไม่วัดวืด
นี่2 ไปปลาย
ตีแย่งเขาด้วย
<laughs> ตีแย่งด้วยเป็นคนบอกให้ตีนะแต่ตีเอง
ไม่ใช่เขาบอกไม้แรกแค่ตา
เช็คสายดีๆนะน่ะขูด
ยาวอยู่
ขูดยาวอยู่นะ
เมตรกว่า ข้างนี้ก็น่ามีนะพี่ตัว
เนี่ยมันออกมาติด ติดกิ่งไม้
เข้ารู พูดเป็น จับตัวไม่ดี
ใช่
เอาอีก
หน้ามีน่าจะรู้เนี่ย
นี่
วิ่ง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 
ตัวเนี่ย
ตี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  ตี อะไรเนี่ย
เฮ้ยใกล้ตัวมันจัดเดี๋ยวมันตกใจ
ตกใจ
เดี๋ยวขากลับเจอกันมึง
ไม่เพออยู่คู่กันเนี่ย
เออใช่
อยู่คู่กันพอกินแล้วอีกตัวไม่ค่อยกิน
อีกตัวหนึ่งมันแค่ขึ้นจิบโชว์เฉย
มันจะตกใจอีกตัวเนี่ย
มันโชว์รอผม
<laughs> อากะอยู่ซุ้มนี้สวย
ผมพูดก่อน
ไม่เอามันตกใจ
อืมตกใจ
ตอนนี้เหมือนไอ้ตัวนั้นตัวเมื่อเช้าเนี่ย
ใช่
นี่ไงอะไรวะเนี่ย ยัดเข้าไปยัดเข้าไปมันมีความหัว
ก่อนเรือฟัง ได้แล้วครับ
สวยแล้ว
ได้
โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ
อันนี้เรียกมาเลย
ปาตีน
<laughs> ปาตีนปาตีน
น่าจะเข้านี้
ตรงนี้เนี่ยตรงตลาดที่เหลือ เอาแยกตลาดน้ำวัดนิยมเนี่ย
เนี่ยนะจะถึงแล้วเนี่ย โคตรไวเลย
ข้างหน้านิดนึง เนี่ย มองเนี่ยเดี๋ยวเราก็เลี้ยวขวาพอเลี้ยวขวาเสร็จเราก็เลี้ยวซ้ายไปมัธยม
เหรอ
เลี้ยวซ้ายมัธยมเราเลี้ยวขวาออกวัด ซ้ายคือไปบางน้อยไปคลองบางน้อย
อ่า ช่วงนี้คลองมันห่างกันเหรอ ช่วงนี้คลองบางน้อยกับบางพรมมันห่างกันเหรอ
มันวิ่งเส้นมันวิ่งเส้นตรง
อยู่ อุ้ยหลุดเจอ
ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันยืนมามองดูเธอลับห่างไกล ปล่อยฉันเคว้งคว้างเหมือนคนจีนบ้า
หา ย ไอ้ฟ้าแช่ง <laughs> ใหญ่ด้วยเมื่อกี้โอ้โหใหญ่จริง
สี่ได้
เกินว่ะ น่าจะเกิน4อ่ะ
เกินสี่ คือไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเกินสี่
น่าจะเกิน4อ่ะ โห
ตัวด้วยนะ
ไอ้ฟ้าแช่ง
ผมว่าจะตีไปแล้วตอนแรกอ่ะ
ลงดอนขึ้นบันไดเนี่ย
หรอขึ้นบันไดใช่ไหมอ๋อ โห
เข้าเบ็ดเข้าเต็มเบ็ดนะ
เต็มข้าวเต็มก็หลุดตอนจะวัดซ้ำ เหมือนจังหวะวัดซ้ำมันวิ่งย้อน วิ่งเข้าหา หลบฝนครับฝนตกหนักครับ <laughs> ฝนแรงมากฝนแรงมากหลบฝนใต้สะพานอยู่ครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเบี่ยงออกเว้ยเฮ้ย